ไปห้านี่
โอ้เช้า
หัวเจ้าตีแต่ใดอะ
ไปว่าเช้าตีเจ็ดตีตีแปดแล้วไปพอตีสิบเอ็ดกันตีสิบว่าสิบเอ็ดก็ครึ่งบ้านเลย
ไปตีเป็ดตีที่เป็ดขึ้น
สองสามชั่วโมงนี่เดียวของไปทางกลับ
ถึงได้มากี่กิโลนะนี่นี่วันนี้ได้กี่กิโล ใช่
แกช่องรอยวันนี้ได้ช่องรอย
ที่ว่าจ้องร้อยโล
ได้เด้สิบว่าจ่า
ที่ว่าจ๋าถึงใกล้โลแต่นี่
ช่องหยี
ใกล้ต้องยี่สิบ
ช่องมาช่องเก
อืมนี่จะปล่อยนี่ต้องร้อยโลโลยี่สิบนะ ยังยังอะไรเลยล่ะ
สุดแล้วแต่ยศนี่แต่ยศเข้ามาเถาได้ค่ะให้เขาเถาตามยศถึงใกล้หน้าร้านไปบ้างได้แบบนั้นเลย
ฮะ อ๋อ
เขาสั่งเพนนี่ ไป วันแต่ไม่ไม่พอสักวัน
สวัสดีครับวันนี้เราโยเตกันอ่าโยเตสะพาน ตัวที ปากนคร มาดูบรรยากาศ แม่ค้า นะครับ
แม่ฟ้าเพิ่งขึ้นจากเล่ไม่ได้ถ่ายไม่ได้แต่คือต้องกิเลสอยากจะตายตา
อ๋อ เพิ่งขึ้นจากเล่แสดงว่า แสดงว่ากล้องสดๆน้ำเล่ลงพอดีลงเยอะด้วย แต่ว่า กล้องทะเลวันนี้ก็สดมากๆนะครับ อ่า